สวัสดีครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาซ่อมเกจน้ำมันของ Wave นะครับ ดูนะครับ มองอะไรไม่เห็นสักอย่างเลยมันมีรอยลอกนะครับนี่อันนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เป็นไง โอ้โห ดูได้ปกติเลยนะครับ ผมต้องเอาผ้ามาคลุมนะครับ เพราะว่าแสงสะท้อนมันเยอะนี่ครับ ซ่อม มาใหม่ๆเลยนะครับเนี่ยใช้ได้เลย ทำเองกับมือลงทุนแค่ 15 บาทเองนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลย สวัสดีครับมาพบกับช่องทำได้ชัวร์อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาซ่อมรถ Wave ของผมนะครับเนี่ย ดูนะนี่ มันไม่เห็นเลยอ่ะมันลอกด้วยจริงๆเขาน่าจะทำให้คุณภาพดีกว่านี้เนาะ Wave อ่ะแต่มันก็นานแล้วล่ะ10 กว่าปีอะ15 ปีแล้วมั้งเนี่ยมันลอกแล้วมองไม่เห็นตัวเลขอะไรสักอย่างเลยเนี่ย เดี๋ยวผม ก็ไม่รู้ว่าผมจะทำได้ไหม ผมต้องถอดแบบออกมาทุกชิ้นส่วนนะตรงแถวข้างหน้าเนี่ย แล้ว ผมเอาเนี่ยซื้อตัวนี้มา มันเป็นฟิล์มติด แทนไอ้ตัวที่ลอกอะเมื่อกี้ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าผมจะ ถอดได้ไหมทำได้ไหมไปดูกันเลยดีกว่า อ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะขอถอดไอ้ตัวนี้ออกก่อนทั้งหมดเลยต้องถอดแบบยกออกมาเลย ผมเพิ่งเคยถอดครั้งแรกนะครับบอกได้เลยว่าค่อนข้างยากเลยนะครับ <laughs> ถ้าใครไม่มีพื้นฐานช่างผมว่าเหงื่อแตกแน่ๆแต่ถ้าค่อยๆทำไปมันก็ทำได้นะครับ ผมค่อยๆถอดทีละชิ้นแล้วก็มองดูไปเรื่อยๆลองขยับไปเรื่อยถ้าไม่ออกมันก็ลองหาน็อตว่ามีน็อตตรงไหนที่ยังไม่ได้เอาน็อตออกอย่างเงี้ยครับก็ดูไปเรื่อยๆนะ น่าจะทำได้ทุกคนอะ อ่ะตอนนี้ถอดเรือนไมล์ออกมาได้แล้วนะครับโอ้กว่าจะถอดได้นะ ยุ่งเหมือนกันตอนแรกผมถอดไงก็ไม่ออกอ่ะมันมีน็อตตัวนี้อยู่ใต้ไฟไงดึงไงก็ดึงไม่ออกอ่ะ อันนี้ได้แล้วเดี๋ยวเรา เอามาแกะกันดูแกะอะไรยังไงก็ยังไม่รู้
Oh my god.
ลองดูก่อนเนาะ อ่ะขั้นแรกผมจะ ยังไม่ถอดนี้ออกนะอันนี้ค่อยๆแกะนี้ออกได้เดี๋ยวผมจะถอดพวกน็อต ฝั่งนี้ออกให้หมดก่อน ถอดน็อตหมดแล้วฝั่งนี้นะฝั่งหลัง อันนี้เราก็มาแกะไอ้เรือนไมล์ออก ค่อยๆง้าง โอ้โหเดี๋ยวน็อตหาย ค่อยง้างออก ง้างแรงไม่ได้มันกรอบ ค่อยง้างเด้อใจเย็นๆ นะครับอึ๊บมา ออกมาเนี่ย ออกแล้วออกแล้วนี่ไง ไม่เคยรื้อเลยนะเนี่ย ครั้งแรก <laughs> อ่ะตอนนี้ก็นี่มันจะมีน็อตตรงนี้ น็อตตรงนี้ตัวนึงเอาออกมา เอาไม่ใช่อันนี้โอ้มัวแท้ๆเลย น็อตอันเล็กนิดเดียวนะ ผมจะไม่ถอด ไอ้นี้ออกนะ เข็ม ไอ้เนี้ย เข็มเลื่อนไม้เนี่ย ผมจะใช้อันนี้ขึ้นมา ยกขึ้นมาแล้วก็เบี่ยงเอา เพราะผมไปดูพี่ท่านหนึ่งนะเขา ไม่ถอดเขาบอกว่าถ้าถอดเนี่ยมันมีโอกาส ไอเนี้ยเข็มงอเข็มอะไรเงี้ยเยอะผมก็เลยไม่ถอดใช้เบี่ยงเอางี้มันก็ไม่มีปัญหา แล้วปัญหาก็คือนี่ไอตัวนี้โอ้โหกรอบกลักเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดึงออกได้เลย ดึงแม่งเลย เดี๋ยวผมต้องเอานี้ออกอีกชั้นนึง เดี๋ยวผมเอาออกก่อน ใครไม่เคยทำนี่ทำพร้อมผมได้เลยนะ อ๋อข้างหลังจะเป็นอย่างนี้ อ๋อนี่แล้วเราต้องเอาอันนี้เขาเบี่ยงไว้เนี่ยมันจะเป็นสลักแล้วก็เบี่ยงให้ตรงแล้วก็ดึงออกมันจะมี1 2 3อัน นี่นะแล้วก็อันนี้ออก อ่ะเนี่ย เราก็จะเบี่ยงให้ตรงนี่เขาบิดไว้ อาร์ตนี่ตรงหนึ่ง เฮ้ย ตรงสอง ตรงที่สามอันแล้วเราก็ออกได้เลย น่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะเฮ้ยออกไม่ได้วะ เอาชิบหายแล้วโอ้อ๋อมันต้องง้างออกเนี่ยมันจะไม่เขี้ยวอีกต้องง้าง ยังติดอยู่ ออกมาเนี่ย ไอตัวนี้ไม่ออกเอา จริงถ้าคนเป็นนะผมว่ามันจะง่ายมากเลยเนาะ เฮ้ยออกแล้ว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 เอา ล่วงมาแล้วอีห่า เดี๋ยว มันอยู่ท่าไหนวะ ท่านี้ เนี่ยอยู่ท่านี้ โอ้โอ้โอ้ เนี่ยมันจะอยู่ท่านี้ เดี๋ยว จำก่อนฝั่งขาที่สามจะอยู่ ฝั่งนี้ กระจก ก็จะอยู่ มันจะมีตัวอ่านอะไรสักอย่างเนี่ยตรงเนี้ยผมก็ไม่แน่ใจนะ อยู่ฝั่งนี้ เขาใส่ไปไงวะ เอา ยังไงอะ ใส่อย่างงี้เหรอ เดี๋ยวผมก็งงๆเหมือนกันมันหลุดลงมา แล้วผมไม่ได้ ถอดตั้งแต่แรกอันนี้คืออะไรวะเป็นยางๆอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่อย่างนี้แน่นอนเนี่ยอย่างนี้ วางบนยางหรือเปล่าหรือไงผมก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องลองเนาะ เดี๋ยวผม มีสติ๊กเกอร์หน้าที่สติ๊กเกอร์หลังก็บวมเหมือนกันเนี่ย ผมเอาออกอ่ะเนี่ย เอานี่โอ้โห นี่ดูเหอะ สติ๊กเกอร์หน้าไปไหนวะเนี่ย อันนี้ข้างหน้า อันนี้ข้างหลัง เดี๋ยวผมต้องไปทำความสะอาดไอ้ กระจกนี้ก่อน ยังไม่รู้เอาอะไรเลยเดี๋ยวลองเอา น้ำมัน แล้วก็ชุบผ้าเนาะมาลองมาถูดูก่อน โอเคนะครับแป๊บนึง บอกเลยเอากาวออกโคตรยากเลยนะครับผมใช้ทั้งน้ำมันลอนสันทั้งทินเนอร์ยังไม่ออกเลยสรุป ต้องใช้ไอ้ ปลายคัตเตอร์ขูดนะครับมันเป็นกระจกขูดได้นะครับไม่ต้องกลัวเป็นรอยนะครับ ขูดได้เลยโอ้โหผมเมื่อยมือแล้วกว่าจะเสร็จ อ่ะพอเสร็จแล้ว นะ เดี๋ยวผมเอานี้มาลองดีกว่า ปึ๊บ มันจะมี อันนี้ เขาจะให้มา2ชิ้นชิ้นใหญ่กับชิ้นเล็ก เนี่ยเป็นแผ่นฟิล์ม2แผ่นนะเนี่ย ผมว่าน่าจะติดฝั่งไหนก็ได้นะ เนี่ยลอกมา ฝั่งนี้ฝั่งกาวเว้ย โอ้แต่มันเป็นรอยอะไรวะ อ่ะผมติดเลย เดี๋ยวผมลอกอีกฝั่งนึงอีกฝั่งนี้มันเหมือนจะแย่แล้ว เดี๋ยวจะลอกอีกฝั่ง ลอกอีกฝั่งนี้ ผมก็ติดฝั่งหนึ่งให้สนิทเลยอีกฝั่งหนึ่งที่เหลือก็ ตัดเอาถ้ามันเหลือก็ตัดเอา พอดี จับให้พอดีกด ก็รีดๆหน่อยๆเนาะ ก็เหมือนน่าจะเหมือนติดทั่วไปแหละ เอาผ้ามารีดอ่ะ ปื๊ด ลอกเลยปั๊บเอาไอ้ห่า เอาลอกให้มันหมดเลยทีเดียวแล้วก็มาติด เลย ตรงไหมเนี่ย ดูฝั่งหนึ่งให้ตรงอีกฝั่งหนึ่งก็น่าจะตรงเนาะ เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิป เฮ้ยลอกได้วะ เดี๋ยว อะไรวะดูตอนแรกแม่งก็ตรง ลอกได้เปล่าไม่รู้ เอาอย่าเสียเนอะไม่มีสำรองนะเว้ย ผมว่าน่าจะได้นะ ตรงนั้นนะ แล้วผมก็รีดแล้วคันนี้ รีดก่อน ชวบ เนี่ยตัดได้หนึ่งฝั่งละ ตอนนี้ฝั่งยาวเลยคันนี้ ฝั่งยาวเลย ชวบ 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 น่าจะได้เนาะ เอาอันนี้มา เนี่ย ทำไงวะ ผมก็เอามาใส่ที่เดิม ตอนแรกมันเป็นอย่างนี้ เอาฝั่งที่มีแถบเนี่ยฝั่งนี้ ใส่ไว้กับฝั่งนี้ เนาะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เอา มันเป็นรอยเนี่ย จะเป็นไรไหมเนี่ย เนี่ยเป็นรอย ฟิล์มเหมือนมันติดได้ไม่เต็มอ่ะ เอาเวนกู คงใช้ได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่ติดไม่ดีอ่ะ อ่ะเสร็จ เอาอันนี้มาใส่ กดไว้ ใส่กด มันต้องเหมือนกดด้วยนะ เนี่ย กดให้มันแน่นน่ะ ผมเอามือกดแล้วผมก็ หมุนหมุนเหมือนเดิม หมุนให้สลักมัน เบี่ยง นี่เราก็ต้องเอามือกดฝั่งนี้นะฝั่งนี้ไว้เนี่ย เพื่อให้มันรัด ได้ไหมเนี่ย กดพอไหม อันนี้เหมือนจะไม่ค่อยพอ มันจะได้รัดไว้ ได้แล้วได้แล้วจ้า เดี๋ยวผมไปลองใส่ก่อน แต่มันเป็นจุดดวงๆเห็นไหม <laughs> อ่ะมาลุ้นกันเนาะขอให้ผ่านขอให้ผ่านด้วยสาธุ ป๊าบ ขึ้นวะ เฮ้ยขึ้นอ่ะนี่
Oh my god.
เห็นไหมบอลน่ะมันดำๆอ่ะมันออกดำๆอ่ะ เนี่ยฮะ เนี่ย มันขึ้นเป็นตัว E น้ำมันแล้วก็เป็นตัวเลข เห็นไหม โอ้เดี๋ยวผมจะเอาใกล้ๆ เนี่ย ไม่เห็นตัวเลขแกะจริงๆตาผมมองเห็นนะ เนี่ยตัวเลขอ่ะ นี่นี่ เห็นนะใช้ได้เว้ยโอ้โห ไม่รู้จะทนเปล่านะผมติดมันมีสิ่งสกปรก ไม่น่านะเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าผมจะทำง่ายขึ้นแล้วล่ะไม่เป็นไร อยู่ได้สัก 3-4 ปี 4 ปีก็โอเคแล้ว เดี๋ยวผมขอประกอบก่อนแสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับ
ตอนประกอบก็ยากพอสมควรนะครับ เราต้องค่อยๆดูเหลี่ยม ให้ตรงล็อกทุกจุดนะครับ นี่ครับค่อยๆทำไป ผมว่าคนไม่เคยทำก็ทำได้นะค่อยๆทำไปนะครับ ผมไม่เคยทำยังทำได้เลย ผมเชื่อว่าเพื่อนๆสบายๆอยู่ละง่ายๆอันนี้ผมตั้งไฟนะไฟมันสูงผมก็เลย ถอดแล้วก็ลองตั้งไฟไปเลย นะครับค่อยๆค่อยๆเล็งซ้ายเล็งขวาผมก็โอ้โหเล็งหลายรอบมากกว่าจะทำได้ แต่สรุปมันก็ทำได้เนาะ เพราะเราไม่เคยไง แต่ถ้าคราวหน้าผมทำเนี่ยผมว่า จะเร็วขึ้นเยอะมากๆเลย นะครับ เครื่องมือผมก็มีเยอะอยู่นะ
อ่ะสุดยอดครับในที่สุดเราก็เสร็จแล้วนะครับ ว้าวอ่ะเดี๋ยวดูกันเลยนะครับ ป๊าดนี่ไง ขึ้นละ เนี่ยเห็นชัดไหม มันอาจจะเป็นตอนวันนะเนาะมันจอมันดำแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ ที่เป็นตัวเลขอ่ะมันจะเป็นสีไฟอ่ะมันจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะแต่จริงๆตาที่ตาผมมาเห็นชัดเจนเลยนะ มันก็จะเป็นเงาด้วย เห็นไหม เนี่ยอ้าวใช้ได้แล้ว ครับอันนี้เป็นหลังทำนะครับเดี๋ยวให้ดูนะ หลังทำเป็นยังไงปึ๊บนี่ครับ ภาพนี่ไง นี่ไงหลังทำ เรียบร้อยใช้งานได้ดีนะครับโอ้โห ผมทำนานมากเลยแต่ถ้าคนที่เขาเคยรื้อเคยถอดนะผมว่ามัน ไม่น่าจะใช้เวลานานเท่าผมเนาะของผมเป็นชั่วโมงเลยอะกว่าผมจะเสร็จอะ ชั่วโมงกว่าแหละดูแล้วว่า โอเคถ้าของใครเป็นนะ wave มันจริงๆอะหลายรุ่นไม่เกี่ยวกับไอ้บังลมอะ wave ปาวาน wave รุ่นอื่นๆก็เป็น wave 100 wave อะไรก็เป็นมั้ง ถ้าเป็นก็ทำตามผมได้เลยนะครับเพราะว่าผม พยายามถ่ายให้ดูทุกขั้นตอนแล้วนะครับผม แล้วก็ผมซื้อมา15 บาทหรือ20 บาทประมาณนี้ไอตัวฟิล์มเนี่ย ลงทุนแค่นิดเดียวเอง แล้วก็ แต่เราต้องมาลงแรงทำเองเนาะหรือถ้าใครทำไม่ได้ก็ซื้อมาแล้วก็ไปให้ช่างทำก็อันนั้นก็โอเคนะเราก็เสียค่าช่างไป อันนี้ผมพอมีเครื่องมือไงก็เลยลองทำเองดู งบ15 บาท ทำได้ขนาดนี้ ถือว่าโอเคนะใช้ได้อยู่แล้วรถผมว่าใช้ไม่ได้มาหลายปีมากเลย โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเนาะเผื่อเพื่อนสนใจแล้วก็กดสั่งกันมาทำเองได้เลย โอเคนะครับวันนี้ช่องทำได้ชัวร์ขอลาไปก่อนนะครับผมถ้าชอบช่องของผมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับวันนี้ช่องทำได้ชัวร์ไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย นี่ดู นี่ตอนแรกไม่มีอะไรขึ้นสักอย่าง ไอตัวนี้จริงๆอะผมว่าจะสั่งมาด้วยแหละ แต่อันนี้มันมาก่อนแล้วผมจะถ่ายคลิปไงผมก็เลยทำไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าถ้ารื้ออะไรใหม่ผมก็ค่อยใส่เนี่ยตัวเนี้ยให้ใสๆเลย อันนี้มันเป็นของเดิมนะ ไปแล้วบาย